วันนี้นะครับผมจะเล่าอยู่3เรื่องด้วยกัน เป็นเรื่องที่หลายคนรู้แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้ หลายคนเพิ่งรู้ตอนที่ผมเล่า เรื่องที่1วันนี้เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่า มีการรายงานตัว จากสวชุดใหม่200คน นะครับ และตัวสำรองไม่รู้จะต้องรายงานหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะรายงานนะเป็นรายคนนะ ตัวสำรองเนี่ยถูกใช้ไป1คนละ เพราะคนหนึ่งที่เป็นสวเสียงตามสาย จังหวัดอ่างทองถูกตัดสิทธิ์ไป1คนก็ดึงสำรองขึ้นมาใช้1คน ตอนนี้สวครบ200คนแต่สำรองเหลือ99คนเพราะถูกดึงมาใช้ วันนี้มีการรายงานตัว นะเป็นวันที่2และวันสุดท้ายคือการรายงานตัวในวันจันทร์ ก็มีการรายงานตัวเรียบร้อยแล้วเขามีการ นะ ประเมินกันว่า นะสวเนี่ย จะมีการจับกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเป็น3กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มสีน้ำเงิน กลุ่มสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้เห็นชัดเจนเลย มารายงานตัวเมื่อวานนี้นั่งรถตู้มาด้วยกันสวนั่งรถตู้แสดงว่ารู้จักกันหมดใส่เสื้อเหลืองมาพร้อมเพรียงกันเลยใส่รถ มารถตู้ลงพร้อมกันพลึบ6คนเลย เป็นสวจากจังหวัดสุรินทร์เขาเรียกเป็นสวสายสีน้ำเงิน นะก็มีสสภูมิใจไทย จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์ นะลงมารับที่ชั้นล่างเพราะเขาก็ต้องขึ้นไปรายงานตัวที่ชั้น2ที่สภา ก็ทั้งหมดก็ตอบเหมือนกันเลยแปลกนะ นักข่าวจะสัมภาษณ์ไม่มีใครให้สัมภาษณ์เลย นะครับนะใส่เสื้อเหลืองมาพร้อมกันเลยเขาบอกว่าสวสายเนี้ย สายแรกเนี่ยคือสายสีน้ำเงินไม่ใช่รถไฟฟ้านะ <laughs> เป็นสวสายสีน้ำเงินเนี่ย มีประมาณ123คน เป้าหมายของกลุ่มนี้ไม่หวังอะไรมาก หวัง3ตำแหน่ง <laughs> ไม่หวังมากหวังทั้งหมดเลยสวสายสีน้ำเงิน123คนเนี่ยหวัง3ตำแหน่งเท่านั้น คือตำแหน่งประธานสภา ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1และตำแหน่งรองประธานสภาคนที่2ไม่หวังเยอะหวังหมด <laughs> สวสายที่2คือสายประชาชนคือเข้ามาเอง ฮะสายนี้เข้ามาเองตามสายอาชีพต่างๆไม่มีการจัดตั้ง สายนี้มีประมาณเกือบ30คน แล้วก็นะ20กว่าคนนะฮะแล้วก็สายสุดท้าย เขาเรียกสวสายอิสระนี่เขาเรียกกลุ่มตัวเองเป็นอย่างนี้นะฮะสวสายสีน้ำเงินสวประชาชน และสุดท้ายคือสวสายอิสระ เขาว่ากันว่าสายนี้มีประมาณ30ถึง40คน นะสายนี้ก็เขามีการพูดคุยกัน2สาย มีการแอบพูดคุยเจรจารับกันสวสายประชาชนกับสายอิสระเนี่ยเขาประชุมกัน ไม่รู้ประชุมอีท่าไหน ว่ากันว่าจะเสนออาจารย์นันทนานันทวโรภาสนะอาจารย์มอเกลิกนี่นะฮะเนี่ยเลยอยู่เลยถัดบ้านผมไปเนี่ยนะ มหาวิทยาลัยเกลิก อาจารย์นันทนานันทวโรภาสเป็น หัวหน้า นะภาค สื่อสารมวลชน ปริญญาโทหรือไงหรือปริญญาเอกเนี่ยนะของมหาวิทยาลัยเกลิก ก็จะเสนออาจารย์นันทนาเนี่ย ชิงประธานถ้าไม่ได้ประธานก็ชิงรองประธาน แต่ผมบอกตรงนี้เลยนะ ประธานก็มีคนจองแล้ว ประธานนี่เขาเป็นคนบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ไม่ใช่บ้านใครบ้านบุรีรัมย์นะครับ นะ ก็บ้านใหญ่บุรีรัมย์เนี่ยเขาส่งเต็งหนึ่ง เข้าประกวดคือคุณมงคลสุรสัจจะ คนนี้บอกไม่รู้ มาทรงเดียวกับลุงป้อมเลย ไม่รู้ ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ เขาบอกว่าท่านจะเป็นตัวเต็งประธานสภาอ๋อไม่รู้ไม่ทราบครับ <laughs> สัมภาษณ์นักข่าวประมาณนี้ยังไม่รู้ครับยังไม่ทราบครับ ยังดีไม่บอกฮะไม่รู้ไม่ทราบครับแล้วแต่คนบ้านใหญ่ครับ <laughs> ไม่ได้พูดอย่างนี้ผมพูดเอง แต่ดูแล้วคุณมงคลสุรสัจจะเนี่ย น่าจะเป็นเต็งหนึ่งประธานวุฒิสภาเวลานี้เพราะว่าสปอตไลท์ฉายชัดเจนเหลือเกินแม้ ผมข้างบนจะบางสักนิดนึงแต่สปอตไลท์ ฉายชัดเจนเลยฮะ ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ คุณมงคลสุรสัจจะเนี่ย นะประวัติไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ว่าประวัตินี้เป็นประวัติที่การันตีแคนดิเดตประธานวุฒิสภา เนื่องจากคุณมงคลสุรสัจจะ อดีตเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นไงฮะชัดเจนไหมฮะ ใครที่จะเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยแม่ มันต้องมีเสื้อเกราะชั้นดี นี่เห็นหลายท่านคอมเมนต์มาว่าเป็นอาจารย์ส้มอาจารย์นันทนานันทวโรภาส ก็เขาก็อยู่ในสาย กลุ่มสื่อมวลชนแต่ว่าอาจจะมีความนิยมชมชอบ ในพรรคก้าวไกลก็ถือว่าเป็นสวสายสีส้มนะฮะทะลุมา18คนสายสีส้ม ก็อยู่รวมๆตรงนี้นะ <coughs> ก็จะเสนออาจารย์นันทนา มาเป็นคู่ชิง นะคุณมงคลสุรสัจจะอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์ที่จับพลัดจับผลูวันนี้ ว่าจะเกษียณไปนอนเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านปรากฏว่า เป็นวุฒิสมาชิก นะส้มหล่นแล้วก็ดูจะ หล่นไปถึงการได้ตำแหน่งประธานวุฒิสภาด้วยความที่ เต็มอกเต็มใจคนบ้านใหญ่ ว่าอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสวซึ่ง ผมฝากไว้นิดนึงนะ การที่ได้ประธานสวประชุมเรียกประชุมอะไรเรียบร้อยเนี่ย ต้องรีบนะสางบัญชีนะ เพราะบางคนเนี่ยเข้าไป ในโควต้าคนอื่นเขาอะไม่ตรง คุณสมบัติไม่ตรงกลุ่มที่ตัวเองเข้าไป วุฒิการศึกษาก็ไม่ตรงซึ่งวุฒิการศึกษานี่ซีเรียสนะฮะ เพราะเขาไม่ได้บังคับ ว่าคุณจะใช้วุฒิการศึกษาอะไรก็ได้ นะที่จะมาเป็นสมัครสวเนี่ยเพราะว่า จบประถม7เนี่ยกันหลายคนก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มีบางคนนี่ใช้วุฒิการศึกษาเป็นด็อกเตอร์ แต่เป็นด็อกเตอร์ห้องแถวด็อกเตอร์แคลิฟอร์เนีย ด็อกเตอร์ห้องแถว ซึ่งเขาไปพิสูจน์กันพิสูจน์ทราบมหาวิทยาลัยนี้นะ มีเก้าอี้ กับโต๊ะทำงานอยู่อย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นทั้งมหาวิทยาลัยมีแค่นี้เอง ที่เหลือเป็นห้องแถว คอยผลิต ใบปริญญา ที่ยังไม่มีหน่วยงานไหนรองรับเพราะฉะนั้นใครที่ใช้วุฒิการศึกษาเขาไม่ได้บังคับว่าคุณใช้วุฒิอะไร แต่คุณถ้าคุณใช้วุฒินั้นแล้วคุณต้อง play safe นะ ปลอดภัยนะวุฒินั้นเนี่ยเป็นวุฒิที่มา ได้มาในลักษณะที่ โดยชอบคุณไปเรียน ไม่ใช่ว่าจ่ายเงินจบ นะจ่ายเงินครบจบแน่ ได้ใบปริญญาบัตร ได้ศาสตราจารย์ได้ด็อกเตอร์ได้อะไรมาอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องมีการเช็คบิลกันย้อนหลังแน่นอนนี่คือเรื่องสว ผมเข้าเรื่องแล้วตอนนี้ เรื่องที่จะพูดถึง มีสองเรื่องด้วยกัน กรณีที่ผม นะจัดรายการไปวันก่อนนี้ เมื่อวานนี้นะขออภัยเมื่อวันก่อนก็คือเมื่อวานนี้ ก็มีการพูดถึงเรื่องของ นะการ ปัญหาเรื่องการบริหารงานภายใน การน้อยเนื้อต่ำใจนะของคุณวันอยู่บำรุง ก็ดีแล้วก็ท่านสารวัตรเฉลิมอยู่บำรุงก็ดี วันนี้มีความคืบหน้าอยู่ 2-3 มิติด้วยกัน มิติที่หนึ่งก็คือว่า ล่าสุดเนี่ย คุณบอยสรวงศ์เทียนทอง ไอ้น้องบอยเนี่ยนะ เลขาธิการพรรค เพื่อไทย ลูกป๋าเหนาะนะฮะลูกหรือหลาน ป๋าเหนาะเนี่ยนะฮะสรวงศ์เทียนทอง ก็โทรไปง้อท่านเฉลิมเรียบร้อยแล้ว นะโทรไปง้อท่านเฉลิมเรียบร้อยแล้ว แต่ ไม่ได้บอกว่าคุยเรื่องอะไร ก็คือคุยเรื่องนี้แหละคงไม่มีเรื่องอื่น แต่สารที่ผมคิดว่าผมได้รับมาเนี่ย นะสารข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาเนี่ย น่าจะไม่กลับมาแล้ว การที่คุณวัน เมื่อวานนี้ให้คนไปยื่นใบลาออกจากผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็สัปดาห์หน้าผมเข้าใจว่าเป็นวันอังคาร ก็จะให้คนไปยื่นหรือตัวเองอาจจะไปยื่นเองก็ได้ นะครับที่พรรคเพื่อไทยลาออกจากสมาชิกพรรค เป็นอันว่าปิดบทบาท ของอดีตสสพรรคเพื่อไทยแน่นอนถ้ามีการยื่นนะฮะ รวมถึงกรณีถ้าศาลผมมาอย่างนี้เนี่ย แสดงว่าการที่คุณสรวงศ์เทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยโทรไปหาสารวัตรเฉลิมเนี่ยนะ ไม่น่าจะกล่อมกันสำเร็จไม่น่าจะกล่อมกันให้กลับมาได้ แล้วนะครับ แล้วก็ วิเคราะห์ต่อนะฮะ ว่า นะฮะกรณี ตรงนี้เนี่ยมันจะคืบหน้าไปทางไหน ว่ากันว่าหลังจากที่คุณวัน ยื่นใบลาออก จากสมาชิกพรรคเพื่อไทย ก็จะมีการนัดหมายนักข่าวแถลงข่าวเปิดใจ เรื่องของบทบาทตัวเอง ซึ่ง นะเท่าที่ผมได้ยินจากคนใกล้ชิดมา ผมนี่ใกล้ชิดมากเอาง่ายๆได้รับ นะ ข้อมูลจากคนใกล้ชิดคุณวัน ว่าสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ที่คุณวันจะขยับขับเคลื่อน นะครับ นะนี่หลายท่านบอกว่าปิดตำนานใจถึงพึ่งได้ ก็ยังไม่ปิดนะ ปิดที่พรรคเพื่อไทยแต่เขาจะ ไปขับเคลื่อนในฐานะ หัวหน้าครอบครัวใจถึงพึ่งได้ นะฮะใจถึงพึ่งได้ แล้วก็ผมจะเล่าให้ฟังว่า นะเขาจะขับเคลื่อนคือรับเรื่องราวร้องทุกข์ คนในกรุงเทพเป็นหลักนะเพราะว่าพื้นที่เขาเป็นพื้นที่กรุงเทพ และบทบาทที่สองน่าสนใจตรงนี้ อย่างที่ผมบอกว่าทำไมไม่อยากให้ท่านคิดว่า เราจะต้องนะขับไสไล่ส่ง เพราะว่าการขับไสไล่ส่งบางเรื่องบางอย่างของกองเชียร์ของ FC เนี่ย บางทีเดี๋ยวมันจะเลยธงผมเป็นห่วงผมก็ประคองไว้ ในฐานะที่คนรักพรรคเพื่อไทย ก็ห่วงนะครับ ว่าต้องประคองตรงนี้ไว้เพราะบทบาทที่สองที่ผมได้ยินมา ก็คือบทบาทคุณวันจะเป็นฝ่าย ตรวจสอบรัฐบาล อันตรายนะฮะ ผมบอกว่าปัจจุบันนี้ ลำพังเฉพาะพรรคก้าวไกล รัฐบาลก็หนักหน้าอยู่แล้ว หนักหนาสาหัสอยู่แล้วเพราะฉะนั้น อย่าผลักมิตร เป็นศัตรู บทบาทที่หนึ่งที่คุณวันก็บอกว่าจะไปเป็นหัวหน้าครอบครัว ใจถึงพึ่งได้ นะครับดูแลพี่น้องคนกรุงเทพบทบาทที่สองจะทำหน้าที่ บทบาทตรวจสอบรัฐบาล ตรงนี้ผม ขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นเลยนะครับ เป็นเรื่องที่อันตรายเพราะว่า ต้องเข้าใจนะคุณวันกับคุณพ่อเนี่ย นะครับอยู่พรรคเพื่อไทยมาตลอด ก็ยังไงก็ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะฮะการเป็นบทบาท ตรวจสอบรัฐบาลต้องดูว่า นะจะตรวจสอบอย่างไงหรือจะมีการ นะแถลงข่าวมีการยื่นเอกสารตรวจสอบอะไรหรือไม่เดี๋ยวต้องติดตามชม แต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่อยู่แน่ๆก็คือว่า พรรคมวลชน ซึ่งเป็นพรรคในอดีตของคุณเฉลิม ที่ผมเข้าใจว่านะผมเข้าใจเอาเองว่าน่าจะให้ใคร รักษาการพรรค มวลชนไว้ พร้อมที่จะปัดฝุ่นตลอดเวลา ที่จะต้อนรับ นะ เรียกว่ากลับมาการกลับมา คือถ้าเปรียบเทียบ นะ ก็เรียกว่า เป็นสิงโตเท่าอ่ะของคุณเฉลิมเนี่ยนะ ฮะแต่คุณวันเนี่ย คือพยัคฆ์หนุ่ม เป็นพยัคฆ์ติดปีก และมันไม่ใช่หมดแค่นี้นะ นะฮะคือเราไม่ได้ห่วงว่าพรรคเพื่อไทยจะนะล้มคว่ำกระดานไม่ใช่ใครจะเข้าจะออก ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า มันมีผลสะเทือนอยู่ 2-3 จุดอย่างที่ผมบอก จุดที่หนึ่งคือคุณเฉลิมนี่เขา บารมีแม้ว่าจะเดินเหินลำบากแต่บารมีเนี่ย นะก็ยังไม่ธรรมดา ความเป็นสิงห์เท่าก็เป็น สิงโตเท่าที่มีบารมีอยู่ คนที่สองคือพยัคฆ์ติดปีกพยัคฆ์หนุ่ม ก็คือเรื่องของ คุณวันอยู่บำรุงและคนที่สามอย่าลืมนะคนนี้ มาแรงเป็นม้ายูนิคอร์นนะถ้าปั้นดีๆเนี่ยเป็นม้ายูนิคอร์นเลยนะ ก็คือ นะคุณกาโม ลูกชายคุณวันอยู่บำรุงคนนี้มีอนาคต เป็นดาวฤกษ์นะอย่างที่ผมบอก และคนสุดท้ายที่เราลืมไป คือ นะ คนหนึ่งที่มีบทบาท ในสก กทมสกกทมเนี่ยต้องบอกว่าคนนี้มีบทบาทพอสมควร โกเป๊ก นวรัตน์ อยู่บำรุง วันนี้ การที่คุณวันขยับ การที่คุณเฉลิมน้อยใจ มันเป็นผลให้สกกทม วันนี้มีความวุ่นวาย ประมาณหนึ่ง ผมบอกงี้ก็แล้วกัน โกเป๊กนะ โกเป๊กนวรัตน์อยู่บำรุงด้วยความเป็นขาเก่าขาแก่เป็นสกมานมนาน ในย่านบางแคเนี่ยนะฮะ แล้วอยู่ในสกสังกัดพรรคเพื่อไทยเนี่ย วันนี้ นะก็ มีฤทธิ์ เรียกว่าออกฤทธิ์ออกเดชก็แล้วกัน นะฮะ เขาจะให้เป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้โกเป๊กบอกไม่เอา ขอกลับไปเป็นชุดเก่าที่เคยเป็น ใครไม่ยอมไม่เป็นไร กูไม่ให้ความร่วมมือก็แล้วกันประมาณนี้เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าเด็ดดอกไม้เนี่ยมันสะเทือนถึงดวงดาวมันไม่ใช่แค่ พื้นที่ใหญ่ที่เป็นพื้นที่ แค่สสหรือแค่ในพรรคเท่านั้น ตอนนี้ในระดับสกมันเริ่มขยับขับเคลื่อน มีผลแล้วนะครับเพราะว่า มันมี อยู่บำรุงอยู่ในนั้นอีกหนึ่งคนก็คือโกเป๊กขาเก่าขาแก่ ถามว่ากระเพื่อมไหมมันก็มีแรงสั่นสะเทือน เป็นเอิร์ธเควกเป็นแผ่นดินไหวเล็กๆน้อยๆแต่ถามว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความเคลื่อนไหวแน่นอน แล้วสำคัญไปกว่านั้นวันนี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังด้วยเนี่ย ในช่วงท้ายเนี่ย ก็คือว่ามันมีข่าวเล็ดลอดออกมานะฮะมีไอ้จิ้งจกผมเนี่ยไปนั่งเกาะบัลลังก์ ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ว่าถ้าสถานการณ์ ยังเป็นอย่างนี้ สถานการณ์การเมืองมันยังไม่นิ่ง ยังสั่นไหวขนาดนี้ อันนี้เปิดความลับกันเลย มีความเป็นไปได้ว่า ท่าน ผู้ว่าชัชชาติ อาจจะตั้งกลุ่มขึ้นมา เหมือนผู้ว่าอัศวินจำได้ไหม เหมือนกลุ่มผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าชัชชาติสมัยหน้า ถ้า การเมืองขืนยังนะแบ่งสีแบ่งฝ่ายแบ่งขั้วมากขนาดนี้ต้องยอมรับนะ วันนี้เพื่อไทยเนี่ย ได้ประมาณ20กว่าที่นั่งเช่นเดียวกันกับ ก้าวไกลที่ได้สกในกรุงเทพมหานคร21ที่นั่งหรือไงผมจำไม่ได้และเพื่อไทยได้ประมาณ23ที่นั่ง ห่างกันแค่2ที่นั่งนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้ว่าชัชชาติเนี่ยถ้าจะชิงเค้กกทม ในอนาคตก็อาจเป็นไปได้นะทำไมจะเป็นไปไม่ได้ถ้าสกมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ย นะครับ ผู้ว่าชัชชาติอาจจะขอชิงเค้กเป็นเค้กชิ้นที่3นอกเหนือจากเพื่อไทย ก้าวไกลและอาจจะมีกลุ่มเพื่อนชัชชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ ตั้งกลุ่มสกอิสระขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่ม ในนามชัชชาติเนี่ยนะท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยแหละ มีการคุยกันแล้ว นั้นถ้าการเมืองมันคือกระเพื่อมอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ มีการขยับขับเคลื่อนทั้งใน รัฐบาลทั้งนอกรัฐบาลมีการเขย่ากันเรื่อยๆเนี่ยการเมืองไม่นิ่งเนี่ยหลายคนที่เขา เคยเมียงมอง แต่พรรคนู้นทิ้งแต่พรรคนี้ทิ้ง เขาเริ่มคิดเลยว่าเฮ้ย กูอาจจะต้องไปตั้งพรรคใหม่แล้วไหมหรือกูอาจจะต้องไปตั้งกลุ่มใหม่แล้ว เพื่อจะมาขยับขับเคลื่อนการเมืองให้มัน สะดวกโยธินไม่ต้องขึ้นอยู่กับพรรคไหนไม่ได้ มีสกอยู่ในมือตัวเอง ดีกว่าต้องไปพึ่ง นะพรรคโน้นพรรคนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกนะ ว่าสกในกทมเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดก็อย่างที่ว่านะ เพื่อไทย นะ23ก้าวไกล21และที่เหลือน่าจะเป็น กลุ่มของท่านอัศวินเก่า2คนนะประมาณเนี้ย ก็มีความเปลี่ยนแปลง เป็นไปได้ขนาด นี่เป็นเรื่องเล็กๆนะฮะในพรรคนะฮะ มันยังขยับถึงขนาดนี้มีการขยับขับเคลื่อนและมีการพูดถึงว่า รอบหน้าเนี่ยเที่ยวหน้าผู้ว่าชัชชาติอาจจะมาร่วมชิงเค้ก พื้นที่สกในกทมอีกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้นะก็ นะเป็นเรื่องที่ผมจั่วหัวไว้ตั้งแต่แรกว่า การเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอ1 บวก 1อาจจะไม่ใช่2นะ1 บวก 1อาจจะเป็น3 นะครับการกระเพื่อม ในจุดหนึ่งอาจจะไปส่งผลเอิร์ธเควก การสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวในอีกจุดหนึ่ง ผู้ช่วยรัฐมนตรีสั่นสะเทือนสสบัญชีรายชื่อของ ท่านเฉลิมอาจจะสั่นสะเทือนถ้าท่านตัดสินใจลาออก ก็จะมีการเลื่อนลำดับมา อีกลำดับหนึ่งก็กลายเป็นคิวคุณก่อแก้วพิกุลทอง ถ้าจะมาเป็นสสใหม่แทนท่านเฉลิมถ้าตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง การกระเพื่อมของสสการกระเพื่อมของ ผู้ช่วยรัฐมนตรี มันอาจจะไปขยับในส่วนอื่นๆ แต่ผม เข้าใจว่าวันนี้เนี่ย นะครับ ทางบ้าน อยู่บำรุงเนี่ยเขาตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว นะเพราะฉะนั้น นะอยากให้กรณีนี้เป็นกรณีศึกษาของหลายใครหลายคน นะว่า ค่อยๆนะค่อยๆ ดูแลกันไปให้ค่อยให้บทบาทกันไป แล้วก็ค่อยพูดค่อยๆจาเวลามีความขัดแย้งกัน ไม่ต้องชิงดา บางคนเห็นรูป นะฮะเล็กๆน้อยๆ ผมบอกว่า ไม่ต้องไปซีเรียสมากบางเรื่องบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ เชิงส่วนตัว มันไม่ใช่ เป็นความสัมพันธ์เชิงองค์กร อย่างการเลือกตั้งท้องถิ่นมันไม่ใช่เชิงสัมพันธ์เชิงองค์กรมันเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวกัน อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยความปรารถนาดีจากทุกฝ่ายเพราะว่า ไม่อยากให้มันสั่นสะเทือน เพราะทุกวันนี้รัฐบาลก็ทำงานเหนื่อยอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ นะฮะวันนี้เดินสายไปไหนไปต่างจังหวัด แล้วก็จะเดินสายไปสระแก้วอีก ไปดูการค้าชายแดนไปดูเรื่องของสินค้าหนีภาษีของเถื่อน เรื่องยาเสพติด ยังไงนะครับเห็นใจ คนทำงานอย่างกรณีคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีที่เรา หาไม่ได้ง่ายๆอย่างที่ผมบอกฮะเพราะฉะนั้น ช่วยเป็นกำลังใจกันนะค่อยๆพูดค่อยๆจา นะครับก็นะหามิตรดีกว่าหาศัตรูครับวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์และกดแชร์ออกไป นะฝากกันติดตามสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ